รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเข้ามา คนที่เข้าใจ ห่วงใยดูแลสุขภาพกาย ด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้งวินิก้าสูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ชาขาวผสมสมุนไพรเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวาพบกันเช้าๆแบบนี้นะคะกับเรื่องราวในการดูแลสุขภาพค่ะวันนี้เรื่องของช่วงคุยกับหมอเราจะพาไปรู้จักกับศูนย์สุขภาวะผู้สูงอายุที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเดี๋ยวจะมาแนะนำให้รู้จักศูนย์นี้กันว่าสามารถเข้ามาช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุได้อย่างไรรวมถึงจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายผู้สูงอายุแล้วก็ต้องการเราต้องการที่จะรู้ข้อมูลประโยชน์ในการเอ่ออะไรนะความรู้ใหม่ๆในการไปดูแลสุขภาพของท่านด้วยนะคะส่วนข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์นี้ขอเริ่มต้นจากข่าวแรกกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุไม่ให้สำลักอาหารสำลักน้ำซึ่งอันตรายมากนะคะ เราจะดูแลป้องกันท่านอย่างไรวิธีไหนเดี๋ยวจะมาแนะนำกันนอกจากนี้แล้วนะคะเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะตอนนี้มันมีข่าวเยอะมากบอกว่า ให้ไปกินอะไรสารพัดนะเช่นไปกินลูกปลาช่อนเนี่ยมัน ใช่เหรอคือดิฉันฟังนะดิฉันไม่เชื่อนะแต่มันมีคนเชื่อค่ะกินลูกปลาช่อนกันแบบกี่ร้อยตัวจะช่วยเรื่องแผลหายอักเสบนู่นนี่นั่น เดี๋ยวไปดูให้คุณหมอเล่าให้ฟังกันแล้วกันว่ามันมันช่วยได้จริงหรือเปล่ามันอันตรายอะไรอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องฝากเอาไว้และเรื่องสุดท้ายค่ะฝากเอาไว้ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเหลือเกินนะนี่ดิฉันก็ระคายคอระคายคออยู่เหมือนกันนะเวลาฝุ่นเข้ามาเยอะๆเนี่ยแต่เชื่อไหมคะว่าฝุ่นพิษเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาต่อเรื่องของ เอ่อทางเดินหายใจหรือว่าเรื่องของเจ็บคออย่างเดียวแต่มันอันตรายมากไปกว่านั้นอีกอันตรายขนาดไหนติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์นี้ค่ะ
กรมการแพทย์เตือนว่าในผู้สูงอายุกล้ามเนื้อและกลไกระบบประสาทที่ควบคุมการกลืนเริ่มเสื่อมลงทำให้เกิดภาวะกลืนอาหารลำบากดังนั้นควรเลือกอาหารที่รับประทานง่ายย่อยง่ายนิ่มไม่แข็งชิ้นไม่ใหญ่จนเกินไปและมีรสจืดโดยรับประทานปริมาณน้อยแต่บ่อยครั้งและใช้ช้อนที่มีขนาดเล็กลงหลุมไม่ลึกจะทำให้ปริมาณการรับประทานอาหารต่อคำลดลงรวมถึงปริมาณน้ำที่น้อยลงในแต่ละคำจะช่วยลดอาการสำลักได้ที่สำคัญควรดูแลสุขภาพในช่องปากและฟันด้วย งานวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร เอ ซี เอส Nano ของสมาคมเคมีอเมริกันพบว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ นาโนพาร์ติเคิล สามารถทะลุผ่านระบบกรองของจมูกและปอดเข้าสู่กระแสเลือด และกระตุ้นให้เกิดโรคหัวใจ หรือทำให้ผู้ป่วยโรคหัวใจมีอาการแย่ลง โดยทีมวิจัยได้ใช้อนุภาคทองคำที่มีขนาดเล็กเท่ากับอนุภาคในเขม่าวควันมาเจือปนในอากาศให้อาสาสมัครสูดหายใจเข้าไปพบว่าอนุภาคทองคำสามารถเข้าสู่กระแสเลือดและอยู่ในร่างกายได้นานหลายเดือน ดังนั้นการหลีกเลี่ยงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักและระมัดระวัง จากกรณีที่มีการส่งต่อภาพการกินลูกปลาช่อนดิบช่วยสมานแผลหลังคลอดให้หายไว กรมการแพทย์เปิดเผยว่าการแพทย์แผนปัจจุบันไม่มีข้อมูลรับรองในเรื่องดังกล่าว ทั้งนี้แผลผ่าตัดจะหายเร็วมาจากการกินอาหารที่มีประโยชน์ได้แก่ โปรตีนจากเนื้อสัตว์ วิตามินซีจากผักผลไม้ช่วยสร้างคอลลาเจนและสมานแผล สังกะสีช่วยให้แผลหายเร็ว การกินลูกปลาช่อนอาจได้โปรตีนแต่ไม่มีสรรพคุณทางยา โดยเฉพาะการกินดิบอาจมีพยาธิ นอกจากนี้อาจทำให้ท้องเสียร่างกายอ่อนแอและแผลอาจแย่ลงได้
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา